สวัสดีครับ ชาวราศีมังกร ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel The Witches by Natt ครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะเป็นคลิปรายเดือนนะครับผมประจำเดือนธันวาคมนะฮะของผู้ที่มีดาวจันทร์ลัคนานะครับผมสถิตอยู่ในราศีมังกรนะครับหรือคนที่เกิดในวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมจนถึงวันที่ ยี่สิบ มกราคมนั่นเองนะครับก่อนอื่นเลยก็ต้องขอ Happy Birthday นะครับผมคนที่เกิดในวันที่ดังกล่าวที่ผมได้กล่าวไปนะครับขอให้ชาวลัคนาราศีมังกรเอ่อขอให้ชาวราศีมังกรทุกท่านนะครับมีความสุขนะครับผมสุขภาพแข็งแรงนะครับคิดสิ่งใดก็ขอให้สมหวังสมปรารถนานะครับผมมีความสุขทุกคืนวันนะครับแต่ว่าคำอวยพรปีใหม่ผมจะขอยกยอดไปในคลิปรายปีเลยก็แล้วกันนะครับผมก็ยังไงถ้าสมมติว่าอาชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปรายปีนะครับผมแล้วก็คลิปความรักของชาวราศีมังกรผมน่าจะยังไม่ได้ลงให้นะครับขาดไปสี่ราศีนะคิดว่านะครับผมก็ เดี๋ยวจะลงให้นะครับผมในเดือนนี้แหละนะครับในไตรมาสนี้นะฮะวันเดือนตุลาคมพฤศจิกายนแล้วก็ธันวาคมนั่นเองนะครับผมก็จะจัดการให้เรียบร้อยก่อนจะเริ่มทำคลิปรายปีนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยกันแล้วกันนะครับสำหรับเดือนนี้นะครับผมของชาวราศีมังกรนะครับดาวอาทิตย์ในเรือนที่สิบสองนะครับผมนั้นจะทำให้ชาวลัคนาราศีมังกรนะครับในเดือนนี้นั้นเริ่มที่จะพูดคุยกับตัวเองมากขึ้นนั่นหมายถึงยังไงครับก็มีการสื่อสารกับตัวเองทำความเข้าใจกับตัวเองมากยิ่งขึ้นนะฮะในเรื่องของความรู้สึกนะครับหรือว่าความต้องการลึกๆภายในจิตใจของคุณนะครับอาจจะเป็นการวางแผนนะสำหรับปีหน้านะครับผมที่มีการเปลี่ยนแปลงเข้ามานะครับเพราะว่าดาวพฤหัสกำลังจะย้ายเข้าราศีมีนนะครับซึ่งจะส่งผลที่ดีมากกับชาวลัคนาราศีมังกรในเรื่องของโอกาสดังนั้นนะครับผมในเดือนนี้อาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณนั้นจะต้องทำการบ้านนะครับผมกับตัวเองนะฮะในแง่ของความรู้สึกนะครับความต้องการนะครับผมในแง่ของความคิดนะฮะในเวลาเดียวกันดาวพุธนะครับผมในเรือนที่สิบสองนะครับ จะเข้ามากระตุ้นนะครับผมให้คุณนั้นใช้ความคิดให้มากขึ้นนะครับแต่ว่าอาจจะเป็นความคิดที่จับต้องยังไม่ได้นะครับเน้นย้ำว่ายังไม่ได้นะนะครับผมดังนั้นชาวลัคนาราศีมังกรนั้นสามารถฟุ้งซ่านได้เต็มที่นะครับผมแบบว่าเอออยากทำอะไรก็คิดคิดไปก่อนนะครับผมเพราะว่า ถ้าชาวลัคนาราศีมังกรนั้นนะครับจะทำอะไรก็ตามนะครับผมที่เป็นเป้าหมายในปีหน้านะครับหลังจากนี้นะฮะชาวลัคนาราศีมังกรนะครับผมก็สามารถทำได้นะครับตอนที่ดาวอาทิตย์นั้นเริ่มเข้าราศีมังกรนะครับผมอาจจะเป็นช่วง ช่วงปลายปีนะครับผมก็คืออ่าช่วงปลายเดือนนี้นะครับจนถึงช่วงต้นเดือนหน้า อันนี้ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะครับผมตอนนั้น เพราะฉะนั้นตอนนี้ชาวลัคนาราศีมังกรก็สามารถคิดไปก่อนได้เลยนะครับผมว่าจะทำอะไรบ้างนะฮะชาวลัคนาราศีมังกรท่านใดนะครับที่ทำงานเกี่ยวกับการใช้อารมณ์จินตนาการความคิดสร้างสรรค์ ในเดือนนี้จะเป็นช่วงที่ดีมากนะครับผมที่คุณจะสามารถดึงศักยภาพทางด้านเนี้ยด้านความคิดของคุณในแนวเนี้ยนะครับออกมาได้นะครับผมคุณอาจจะพบว่าคุณสามารถวางแผนนะครับสำหรับโปรเจกต์ใหม่ หรืออะไรที่เกี่ยวข้องกับแผนงานของคุณนะครับผมอย่างยิ่งใหญ่ได้เลยนะฮะสำหรับปีหน้านั่นเองนะครับผมอ่ะต่อมานะครับดาวอาทิตย์และดาวพุธในเรือนที่ สิบสอง นะครับตอนนี้กำลังทำมุมที่ดีต่อดาวเสาร์นะครับซึ่งเป็นดาวประจำตัวของคุณในเรือนที่สอง คือเรือนของการเงินและความมั่นคงนะครับผมอะไรที่คุณนั้นจะวางแผนในเวลานี้นะครับชาวลัคนาราศีมังกรจะวางแผนมันในระยะยาวได้เลยนะครับผมโดยเฉพาะกับการเงินนะครับจะได้แบบยาวๆไปเลยมั่นคงไปเรื่อยๆนะครับผมและจับต้องได้นั่นเองนะครับดาวพฤหัสในเรือนเดียวกันนะครับก็คือเรือนที่สองนะครับผมนั้นยังมอบโอกาสที่ดีเกี่ยวข้องกับในเรื่องของการเงินให้คุณได้อยู่ด้วยนะครับเมื่อดาวอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับผมทำมุมที่ดีกับดาวพฤหัสนะฮะคุณมีโอกาสที่จะได้เงินก้อนนะครับผมจากการทำเอ่อเขาเรียกว่าจากการทำงานแบบว่าการ support คนอื่นนะครับงานของคนอื่นๆใครสักคนหรือว่างานนั้นจะเป็นงานที่คุณมีส่วนแบ่งนะครับผมเงินเดือนในลักษณะของเขาเรียกว่าค่าคอมมิชชั่นหรือว่าเงินโบนัสต่างๆหรือเงินที่ได้จากความใจดีมีเมตตาจากคนอื่นๆจากการแบ่งปันก็สามารถเกิดขึ้นได้เช่นเดียวกันนะครับเมื่อดาวพุธทำมุมที่ดีถึงดาวพฤหัสนะฮะคุณมีโอกาสที่จะได้จดทะเบียนได้ด้วยนะครับผมหรือว่าได้รับเอกสารอะไรที่ทำให้เอ่อเกี่ยวข้องกับสถานะทางการเงินของคุณนะครับในลักษณะของโชคลาภก็ได้เช่นเดียวกันนะครับดาวยูเรนัสในเรือนที่ห้านั้นอาจจะทำให้คุณนั้นนะครับผม ได้รางวัลนะครับผมถูกหวยก็ได้จากการเสี่ยงโชคนะครับผมทางนี้เพราะว่าดาวศุกร์นะครับผมแล้วก็ดาวพลูโตที่อยู่ในเรือนที่หนึ่งนะครับซึ่งเป็นดาวการเงินทั้งสองดวงนั้นจะยิ่งทำให้คุณนั้นมีโอกาสที่เกี่ยวข้องกับการเงินเข้ามาได้นะครับผมในเดือนนี้ก่อนสิ้นปีซึ่งมีโอกาสนะครับผมที่คุณจะได้โชคใหญ่จากปลายปีนะครับผมแต่ก็อยากให้คุณนั้นระวังในเรื่องของค่าใช้จ่ายนะครับผมกับคนอื่นๆอย่างเช่นเพื่อนนะครับผมหรือว่าคนในสังคมนะครับโดยเฉพาะกับเรื่องของขวัญปีใหม่นะครับผมที่คุณนั้นอาจจะต้องสรรหานะครับผมให้ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับเพราะว่าคุณอาจจะ เขาเรียกว่าทุ่มทุนสร้างแบบสุดๆเลยนะครับในแง่ของของขวัญเนาะนะครับผมดังนั้นคุณจะต้องระมัดระวังตัวในเรื่องนี้ด้วยนะครับผมคุณต้องดูทางด้านความเหมาะสมนะครับผมแล้วก็ไม่ลำบากตัวเองมากจนเกินไปอันนี้น่าจะดีกว่านะครับในแง่ของความรักนะครับชาวลัคนาราศีมังกรมีดาวศุกร์และดาวพลูโตในเรือนที่หนึ่งนะครับคนโสดมีโอกาสได้พบคู่แบบถูกฝาถูกตัวด้วยนะครับ ดาวของความรักทำมุมที่ดีถึงดาวอังคารในเรือนที่สิบเอ็ดนะครับแล้วก็ดาวเนปจูนในเรือนที่สองนะครับคุณจะรู้สึกได้ถึงความเป็นคู่กับคนคนนั้นนะครับอาจจะรู้จักผ่านทางเพื่อนๆนะครับผมหรือว่าคนอื่นๆในสังคมก็ได้เช่นเดียวกันนะครับดาวเนปจูนในเรือนที่สามนั้นอาจจะทำให้คุณนั้นสามารถแสดงออกถึงคำพูดนะครับการพูดคุยที่อ่อนหวานนุ่มนวลนะครับหรือว่าการแสดงออกทางด้านอวัจนภาษาหรือทางร่างกายนะครับเช่นดวงตานะครับผมอันนี้ก็สามารถทำได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับผม ดาวยูเรนัสในเรือนที่ห้านะครับอาจจะทำให้คุณนั้นได้พบกันแบบเออไม่ทันตั้งตัวได้นะครับในช่วงปลายปีนี้นะครับผมดาวศุกร์เดินถอยหลังด้วยนะครับในเรือนที่หนึ่งสำหรับบางท่านนะครับอาจจะมีความเกี่ยวข้องกับคนรักเก่าหรือความสัมพันธ์เก่าที่ห่างหายไปนานกลับมาพูดคุยหรือหรือมีปฏิสัมพันธ์กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะสำหรับคนมีคู่นะครับผมในเดือนนี้จะเป็นช่วงที่คุณสองคนนั้นมีโอกาสที่จะได้เดินทางท่องเที่ยวนะครับแล้วก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์ดีๆร่วมกันนะครับผมโดยเฉพาะกับเมื่อดาวจันทร์นะครับผมดาวประจำตัวของคู่ครองของคุณนั้นทำมุมถึงสี่ครั้งนะครับผมกับดวงดาวที่ดีมากในเดือนนี้เกี่ยวกับเรื่องของความรักนะครับผมจะทำให้ชาวลัคนาราศีมังกรนั้นได้เติมเต็มเกี่ยวกับเรื่องของความรักใคร่นะครับผมของคู่ของคุณเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนั่นเองนะครับอ่ะและนี่ก็เป็นส่วนของโหราศาสตร์ตะวันตกนะครับยังไงก็อย่างที่ผมได้บอกทุกๆครั้งนะครับว่าอยากจะให้ชาวลัคนาราศีมังกรทุกท่านนะครับตรวจสอบวันเดือนปีเกิดให้เรียบร้อยก่อนสำหรับคนที่เข้ามาดู channel ของเราเป็น channel ครั้งแรกๆนะครับ channel ของเรานั้นใช้หลักการของ Western Astrology นะครับผมดังนั้นก็จะนับวันที่แบบไม่เหมือนกับโหราศาสตร์ไทยนะครับอยากให้ดูทุกทุกทุกท่านนะครับผมตรวจสอบวันเดือนปีเกิดให้เรียบร้อยก่อนรวมถึงเวลาเกิดนะครับเพื่อที่จะหาลัคนานะครับเพราะว่าในแง่ของโหราศาสตร์นั้นลัคนาเป็นสิ่งที่สำคัญแล้วก็แม่นยำมากกว่าวันเกิดมากๆนะครับผมถ้าเกิดว่าหาได้เนี่ยก็จะดีมากๆเลยนะครับแต่ว่าถ้าหาไม่ได้ จะเป็นอย่างไรไหมนะครับผมก็สามารถดูวันเกิดที่ผมได้บอกไปนะครับผมได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าก็จะหนักไปในทางเรื่องของงานมากกว่าเรื่องของชีวิตแบบ องค์รวมนั่นเองนะครับผมก็ยังไงนะครับก็อยากจะให้รีเช็คให้เรียบร้อยก่อนนะครับผมก่อนที่จะดูคลิปใน channel ของเรานั่นเองนะครับฮึบ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าในแง่ของไพ่นะครับชาวลัคนาราศีมังกรนะครับผมหรือชาวราศีมังกรในเดือนนี้นั้นจะเป็นอย่างไรนั่นเองนะครับฮึบ อ่ะขอดูหน่อยสิ อ่ะโอเค ไพ่ใบที่หนึ่งนะครับ เด็กถือถ้วย ไพ่ใบที่สอง The Chariot นะครับ ราศีกรกฎนะ เกี่ยวกับในเรื่องของความรักนะ นะครับ ใบที่สามนะครับผมพระราชาถือถ้วย King of Cups นะครับ ไพ่หนึ่งดาบ ขยับลงมานิดนึงจะได้เห็นชัดๆนะครับ ไพ่เจ็ดดาบ สี่เหรียญ หนึ่ง คทา The Tower อู้ โทษนะครับ ขออนุญาตขยับนิดนึงเนาะ ไพ่เจ็ดถ้วยนะครับ และ ไพ่ใบสุดท้ายนะครับผมไพ่ ห้าถ้วยนะครับผม โอเค นะครับอ่ะและนี่ก็เป็นการพยากรณ์ยังไม่พยากรณ์เลยอ่ะและนี่ก็เป็นไพ่นะครับผมในแง่ของเอ่อชาวลัคนาราศีธนูนะครับ ก็ไพ่ที่อยู่ตรงกลางนะครับผมไพ่ได้ไพ่หนึ่งเอ่อเด็กถือถ้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในแง่ของความสัมพันธ์นะครับผมดาวศุกร์เข้าเรือนที่หนึ่งเนาะนะครับในแง่ของความสัมพันธ์ของชาวลัคนาราศีมังกรนะครับผมในเดือนนี้นั้นอุ๊ย อันนี้ไพ่ร่วงออกมาฮะผมเป็นไพ่สามดาบเนาะต้องเอามาใช้ด้วยแหละ เอ่อพูดถึงไพ่ใบที่หนึ่งนั้นผมคาดเอาไว้ก็แล้วกัน นะครับสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรนะครับจริงๆไพ่ก็ดีนะถ้าไม่ใช่ใบนี้หลุดออกมานะนะครับแต่ใบนี้หลุดออกมาก็ฟังก่อนก็ได้ไม่เป็นไรนะครับผมไพ่เด็กถือถ้วยขึ้นมานะครับผมนั่นหมายถึงว่าคุณนั้นมีความรักนะครับผมมีความรู้สึกที่มีความสุขนะฮะให้กับให้กับใครสักคนหนึ่งนะครับผมซึ่งคุณนั้นรู้สึกว่าคุณนั้นอยากจะเริ่มต้นกับเขานะครับมีไพ่หนึ่งดาบขึ้นมาไพ่หนึ่งไม้ขึ้นมาและจริงๆแล้วมันจะเป็นการเริ่มต้นสำหรับความสำเร็จที่ดีนะแต่ว่าทีนี้นะครับมันมีไพ่เจ็ดดาบเข้ามาด้วยคนที่คุณกำลังดิวอยู่นะครับหรืออาจจะเป็นตัวของคุณเองก็ได้ไม่ได้โสดแล้วนะครับไพ่สามดาบเข้ามานั่นหมายถึงคุณเห็นไหมว่า อันนี้มันหล่นออกมาด้วยอ่ะเพราะฉะนั้นมันมัน มัน มันเหมือนกับว่าเป็นเป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็นเมสเสจที่ชาวลัคนาราศีมังกรต้องรู้อ่ะนะครับไพ่เป็นดาบเนี่ยแทงหัวใจสามเล่มเลยนะครับนั่นหมายถึงความเจ็บปวดนะครับหรือว่าความสับสนเนาะนะฮะคุณอาจจะได้รู้นะครับผมว่าคนที่คุณรักนะครับผมหรือว่าคนที่คุณนั้นพยายามที่จะมีปฏิสัมพันธ์ด้วยนะครับผมนั้นอาอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคาดหวังอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคาดคิดนะครับซึ่งคุณอาจจะไปรู้เรื่องตอนที่ดาวศุกร์เดินถอยหลังนะเรื่องราวความรักเก่าๆหรือว่าเรื่องราวความรักที่มันหลบซ่อนนะครับผมซ่อนเร้นนั้นมันอาจจะถูกเขาเรียกว่าแดงขึ้นมา นะครับผมได้เช่นเดียวกันแล้วมันจะมาแบบไหนครับบางคนอาจจะเกิดขึ้นแล้วนะ The Tower ขึ้นมาเกิดขึ้นแบบฉับพลันเกิดขึ้นแบบไม่ทันตั้งตัวนะครับส่วนหนึ่งแล้วอาจจะเป็นที่คุณได้นะคือในช่วงเวลานี้คุณอาจจะทำตัวเป็นพ่อนักรักมากเป็นพิเศษนะครับไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายก็ตามนะครับแต่คุณรู้สึกว่ามันมี choice เข้ามาให้คุณเลือกเนี่ยนะครับผมอาจจะมากกว่าหนึ่งคนด้วยซ้ำแต่ว่าคุณก็อาจจะเป็นคนที่มีเจ้าของแล้วเนาะด้วยความที่เป็น Kings of Cups นะครับผมแล้วก็ไพ่สามดาบเข้ามานะครับผมคุณอาจจะมีความรู้สึกเล็กๆน้อยๆให้กับใครสักคนหนึ่งแล้วคุณรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้เพราะว่าคุณมีคนที่เป็นเจ้าของคุณอยู่แล้วนะครับผมซึ่งไพ่ Chariot เข้ามานั้นคุณจะต้อง balance ความต้องการของตัวเองให้ดีๆนะครับเรื่องราวบางอย่างของคุณนั้นอาจจะจบลงไปในแง่ของความรักความสัมพันธ์เนาะสามถ้วยเข้ามานะครับผมแต่มันก็ยังมีสองถ้วยตั้งอยู่ดังนั้นเนี่ยผมอยากให้คุณมองในแง่ดีเนาะว่ามันไม่ใช่ทุกอย่างของคุณในชีวิตนั้นที่พังไปหรือว่าที่หายไปนะครับสำหรับบางคนนะคุณอาจจะได้เริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่นะครับผมไพ่หนึ่งไม้เข้ามานะครับแต่ในขณะเดียวกันถ้าเกิดว่าคุณมีความควันหลงนะครับจาก The Tower สามดาบเข้ามาไม่ว่าจะเหตุการณ์เนิ่นนานมาแล้วหรือยังนะครับคุณอาจจะมีลักษณะของการเก็บตัวนะครับการปิดใจแม้ว่าคุณจะมีความรู้สึกก็ตามแต่คุณก็รู้สึกว่าคุณมีความกังวลนะครับเพราะว่าเหตุการณ์ที่มันผ่านไปแล้วเนี่ยมันเหมือนมันยังเป็นแผลสดอยู่อะสำหรับชาวราศีมังกรแล้วอะดูอาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยเอ่อเขาเรียกว่า ไม่ค่อยแข็งแรงทางด้านไม่ใช่สิดูอาจจะเป็นคนที่แข็งแรงทางด้านความรู้สึกนะแต่ว่าลึกๆแล้วพอเจ็บแล้วมันเจ็บนานอะนะครับดังนั้นเนี่ยคุณก็อาจจะต้องเขาเรียกว่า เอ่อ balance มันนิดนึงนะครับความสัมพันธ์ใหม่ก็เข้ามาแล้วไหนๆก็ลองคุยดูนะครับลองมีปฏิสัมพันธ์ดูเนาะอันนี้ก็อาจจะเป็นไปได้เช่นเดียวกันนะครับผมหรือว่าอย่างที่ผมบอกไปนะว่าดาวศุกร์เดินถอยหลังนะครับอาจจะมีคนรักเก่าเข้ามาซึ่งคุณอาจจะเริ่มต้นคุยเนี่ยเริ่มต้นคุยกับคนอื่นแล้วหรือเปล่าแล้วพอเขากลับมาแล้วคุณก็รู้สึกว่าเอ้ยมันเลือกยากหรือว่าคุณก็ก็มีความเสียใจในนั้นอยู่ดีว่าเออทำไมมันถึงกลับมาช้าอะไรแบบนั้นนะครับทั้งที่คุณนั้นได้เริ่มต้นกับคนอื่นไปแล้วนั่นเองนะครับผมซึ่งเป็นคนในลักษณะที่เป็นลักษณะคล้ายๆกับคุณน่ะเด็กถือถ้วยกับพระราชาถือถ้วยอ่ะมันมีความเข้าอกเข้าใจกันมันมีความละมุนละไมในความสัมพันธ์และในความรู้สึกเนาะแต่ในเบื้องต้นเนี่ยคุณอาจจะยังรู้สึกว่าเอ้ยมันยังมีบางอย่างที่มันยังไม่ถูกต้องนะครับหรือว่าคุณก็อาจจะกลัวนะครับผมยังไงก็ตามไพ่เจ็ดดาบมันเหมือนกับเป็นไพ่ของความเสี่ยงเนาะคุณก็อาจจะแบบลองคุยดูนะครับแต่ว่ายังไม่ทุ่มเทใจไปอย่างเต็มที่นั่นเองนะชาวลัคนาราศีธนูนะครับแต่เอ้ยโทษราศีมังกรนะครับแต่ไพ่ Wheel of Fortune ขึ้นมานะครับผมอยากให้มองว่าเฮ้ยรอบนี้มันเป็นรอบของการเปลี่ยนแปลงของคุณนะครับผมเปลี่ยนแปลงทางด้านโชคชะตาเปลี่ยนแปลงทางด้านเหตุการณ์นะครับผมซึ่ง การเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้เนี่ยจะนำพาสิ่งดีๆ การเริ่มต้นใหม่เข้ามานำพาคนรักนะครับผม Chariot เป็นไพ่ประจำราศีกรกฎคือฝั่งตรงข้ามของชาวราศีมังกร หมายถึงในเรื่องของคนรักคู่หุ้นส่วนเข้ามานี่ The World เข้ามาหมายถึงการจบแบบ completion นะครับผมคุณกำลังจะได้เริ่มต้นบทใหม่ๆในชีวิตของคุณในเรื่องของความสัมพันธ์ของคุณผ่านการเดินทางของโชคชะตานะนะครับผมชาวราศีมังกรนะครับผมถ้าเกิดว่าคุณผ่านบททดสอบนี้ไปได้แล้วคุณได้เริ่มใหม่ไม่ว่าจะกับใครกับความสัมพันธ์เดิมความสัมพันธ์ใหม่ก็ตามความสัมพันธ์นี้จะเป็นความสัมพันธ์ที่มีความแข็งแรงนะครับผมถ้าคุณผ่านมันไปได้นะถ้าคุณผ่านมันไปได้นะครับผมแต่ว่ามันมีไพ่ของ Four of Cups เข้ามาไพ่ของ ไพ่ของความรู้สึกที่มันหยุดนิ่งอะนะครับผมเหมือนเนี่ยสี่เหรียญสี่ถ้วยอันนี้ก็นิ่งอันนี้ก็นิ่งนะครับผมมันเหมือนกับว่าคุณนั้นไม่สามารถแสดงออกทางความรู้สึกให้กับคนที่คุณรู้สึกว่า เฮ้ยฉันชอบเขามากๆเลยเนี่ยอย่างชัดเจนได้นะครับผมนั่นก็หมายถึงว่าคุณจะต้องเก็บตัวเก็บความรู้สึกของคุณตรงนี้เอาไว้เพราะอะไรครับดาวอาทิตย์กับดาวพุธเนาะอยู่ในเรือนที่สิบสองนะครับเพราะแล้วคุณก็รู้สึกว่าคุณเสียใจอ่ะนะครับผมว่าคุณเอ้ยคุณไม่สามารถแสดงออกได้คุณจะต้องอดทนใจหนึ่งคุณก็อยากจะแสดงออกในเหมือนสฟิงค์ขาวใช่ไหมครับแต่ว่าใจหนึ่งนั้นมันก็ไม่สามารถทำได้คุณก็เลยพยายามที่จะเก็บตัวแล้วก็อยู่นิ่งๆเอาไว้รอให้สถานการณ์มันเกิดการเปลี่ยนแปลงแล้วคุณก็เดินตามมันอันนี้เหมือนน่าจะเป็นความคิดของคุณในช่วงเวลาประมาณนี้เนาะนะครับอ่ะงั้นเดี๋ยวมาดูก่อนนะครับว่าสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรนั้นนะครับจะมีข้อความอะไรเข้ามาถึงคุณอีกบ้างนะครับไหนดูหน่อยสิ เนี่ยไพ่ North Node เนี่ย ผมมองเลยนะคือเอาตรงๆนะครับว่าในเนี้ยในเรื่องงานอ่ะมันไม่ค่อยมีเท่าไหร่โอเคมันอาจจะมีบ้างแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วมันจะเป็นเรื่องของความสุขนะแล้วก็ในเรื่องของความสัมพันธ์อันนี้คือคือที่ผมได้รับ message มาเนาะค่อนข้างเยอะนะครับแต่ว่า North Node ตัว Purpose เข้ามาเนี่ยคุณจะได้รับรู้ได้ถึงเป้าหมายลึกๆของคุณจริงๆแหละว่าเฮ้ยคุณอยากได้คนแบบไหนความสัมพันธ์ไหนแบบของคุณนั้นเป็นคนที่ใช่มากกว่าคุณอยากได้คนแบบไหนที่เดินไปกับคุณได้นะครับผมคนที่จะเข้ามาช่วยเหลือในเรื่องของงานของคุณแบ่งเบาภาระของคุณไหมคนที่จะเข้ามาช่วยเหลือในเรื่องของการเงินหรือเปล่าหรือว่าคนที่จะเข้ามาเพื่อทำให้คุณนั้นรู้สึกมีความสุขกับสิ่งใหม่ๆในชีวิตได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆหรือเปล่าอันนี้คุณจะต้องเป็นคนเลือกเนาะเป็นฝ่ายเลือกนะครับเพราะฉะนั้นคุณจะต้องทำความเข้าใจเกี่ยวกับในแง่ของความต้องการของคุณให้ดีในโอกาสนี้นั่นเองนะครับผมอ่ะ เนี่ยไพ่เดทเข้ามาอีกแล้วนะครับผมนั่นก็หมายถึงอะไรครับหมายถึงว่าบางสิ่งบางอย่างกำลังจะจบลงไป นะครับผมบางสิ่งบางอย่างกำลังจะเริ่มต้นใหม่ขึ้น คืออะไรครับไพ่ The World คือการจบไพ่ Death คือการจบนะครับดังนั้นบางคนอาจจะจบไม่สวยนะนะครับแต่บางคนอาจจะจบแบบเออเราเข้าใจว่ามันเกิดการเปลี่ยนแปลงมันต้องไปต่ออะไรก็ตามแต่นะครับผมไพ่ The World คือไพ่ของดาวเสาร์ด้วยนะครับไพ่ประจำตัวคุณนั่นแหละนะครับผมอาถรรพ์เลขจงเลขเจ็ดนะครับผมบางคนอาจจะถึงช่วงเวลาของคุณเจ็ดปีสิบสี่ปีอันนี้ก็เป็นไปได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณยังรักกันแล้วคุณพยายามที่จะประคองความสัมพันธ์นี้ไว้เป็นไปได้ไหมตอบเลยนะครับว่ายังเป็นไปได้นะครับผมแต่ว่าการเปลี่ยนแปลงกำลังเข้ามาแล้วยังไงนั้นคุณก็ต้องเตรียมรับมือนะครับผมกับการเปลี่ยนแปลงนี้นั่นเองนะครับอ่ะผมขอคำแนะนำให้ชาวลัคนาราศีมังกรนิดนึงนะครับผมว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ อืมได้ออกมาแล้วนะครับ ดอกดาเลียนะครับอุ้ย ร่วง you have what it take นะครับจริงๆแล้วคุณมีสิ่งที่คุณต้องการแหละ นะครับ you have what it take นั้นหมายถึงว่า คุณคือคือคุณมีสิ่งที่คุณอยากได้คุณมีสิ่งที่คุณต้องการอ่ะแต่ทีเนี้ยคุณจะกล้าอ้าแขนรับมันไหมตอนนี้เหมือนกับว่าคุณคุณนิ่งอ่ะคุณพยายามกอดตัวเองไว้คุณไม่ได้เปิดรับในสิ่งที่คุณต้องการคุณอยากได้จริงคุณเห็นไหมว่าไพ่ตรงเนี้ยไพ่พระราชาถือถ้วยเนี่ยเขาอ้าแขนเขาเปิดแขนหรือคนคนนี้เขาก็เปิดแขนนะครับผมแต่ว่าณเวลาเขาเรียกว่าอะไรวิธีการปฏิบัติตัวของคุณคืออะไรคือคุณเก็บ เนี่ยคุณเก็บคุณหอบคุณเก็บคุณประมาณนี้คุณนึกภาพออกไหมนะครับดังนั้นเนี่ยอยากให้ชาวลัคนาราศีมังกรนะนะครับลองชั่งใจตัวเองดูนะครับผมแล้วว่าคุณนั้นจะไปอย่างไรต่อนะครับกับความสัมพันธ์นี้หรือความสัมพันธ์ที่คุณกำลังเพิ่งเจอนั่นเองนะครับอ่ะและนี่ก็เป็นการพยากรณ์นะครับในเดือนธันวาคมเนาะสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรนะครับผมหรือมีดาวจันทร์นะครับในราศีมังกรหรือเกิดในวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมจนถึงวันที่ ยี่สิบ มกราคมนะครับถ้าชอบก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปรายปีกับคลิปความรักรายไตรมาสของไตรมาสที่ผ่านไปด้วยไม่ใช่ผ่านไปสิไตรมาสนี้นะครับผมยังไม่จบลงนะสามเดือนตุลาพฤศจิกาธันวานะครับผมยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ